สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตวันเบื่อเบื่อ กันสองคนแม่ลูก เบื่อไหมทอบ เบื่อเนาะ น่าเบื่อเนาะ <coughs> แม่ไม่สบาย ลูกก็ไม่สบาย เอ๊ะ ไหนทอบยิ้มหวานหน่อย ไหนทอบยิ้มหวานหน่อยสิคะ เออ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  หนูเบื่อ อ้อยหนูไม่มีอะไรทำใช่ไหมลูก หนูทำอะไรเนี่ย อ้าย อ้ายหนูดึงผมแม่เล่นนะ จุ๊บหน่อยจุ๊บกันหน่อย จุ๊บ โอ้ย อ๋อยอยอย อ่ะเล่นอะไร ชอบอ่ะเออสะใจ ฮะ ฮะบ๊ายบายสิลูกบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสิสวัสดีค่ะ ตบมือแปะๆสิ อ่า high five หน่อย high five หน่อย high five high five เย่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  <laughs> ถอบเก่งนะถอบบ๊ายบายสิลูกบ๊ายบายทุกคนนะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ